สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ นี่เป็นเพราะเขาไม่ได้วางแผนที่จะใช้วิธีการฝึกฝนด้วยวิธีเสียงก้อง เขาต้องการใช้วิธีเสริมหยินหยางแทน คำว่าเสริมหยินหยาง หมายถึงความสัมพันธ์ที่เสริมกัน ระหว่างสิ่งที่ตรงกันข้าม เมื่อเขาประสบความสำเร็จในการฝึกฝนแกนวิญญาณของเขาในจุดตานเถียน แกนวิญญาณทั้งสองในร่างกายของเขาจะหมุนเวียนพลังงานโดยรอบไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม สิ่งนี้จะช่วยให้พวกเขาดึงจุดแข็งของกันและกัน และเสริมซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับฟันเฟือง พลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของเขาจะไหลเวียนจากจุดตันเถียน ไปจนถึงหน้าผากของเขาแต่ทว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากหัวโยเฮาถึงอันดับ เก้าสิบแปด แม้ว่าเมื่อถึงเวลานั้น เขาอาจมีความสามารถในการต่อต้านพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะไปถึงระดับ เก้าสิบเก้า และกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เขาจำเป็นต้องพัฒนาตัวเอง ด้วยจิตวิญญาณของเขาเป็นรากฐานของเขา นี่หมายความว่าเขาจะต้องสร้างแกนวิญญาณที่สาม หากแกนวิญญาณทั้งสองของเขาได้ครอบครองเส้นทางจากจุดตันเถียนของเขาไปยังหน้าผาก โดยใช้วิธีการเสริมหยินหยางแล้ว เขาจะเริ่มต้นแกนวิญญาณที่สามได้จากที่ไหนอีก มีเพียงสามแห่งเท่านั้นที่มนุษย์สามารถสร้างแกนวิญญาณของพวกเขาได้ มันคือบริเวณหน้าผากระหว่างคิ้ว หน้าอก และจุดตันเถียน หากเขาต้องสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขาในจุดตันเถียน เขาอาจจะลืมเกี่ยวกับการสร้างแกนวิญญาณที่สามในอกของเขา เพื่อที่จะทำเช่นนั้น เขาจะต้องตัดการเชื่อมต่อระหว่างแกนวิญญาณทั้งสองของเขาก่อน และนั่นก็เท่ากับการฆ่าตัวตาย แต่นี่ยังหมายความว่า หากหัวอยู่เฮาตัดสินใจสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขาในจุดตันเถียน เขาจะไม่มีโอกาสสร้างแกนวิญญาณที่สาม ไม่ว่าในที่สุดเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เขาก็ไม่เคยถูกมองว่าเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่แท้จริง กล่าวอีกนัยหนึ่ง เขาจะไม่สามารถสืบทอดบัลลังก์เทพเจ้าแห่งอารมณ์ได้ ดังนั้น หวาอยู่เฮาได้ตัดสินใจนานมาแล้ว ว่าเขาไม่เพียงแต่จะสร้างแกนวิญญาณของเขาด้วยวิธีเสริมหยินหยาง แต่ยังจะสร้างมันที่บริเวณหน้าอกของเขาด้วย สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถสร้างแกนวิญญาณที่สามในจุด丹田ของเขาได้ในอนาคต เมื่อถึงเวลานั้น แกนวิญญาณที่สามของเขาจะเผชิญกับการแทรกแซงจากแกนวิญญาณในหน้าอกของเขาเท่านั้น จักรพรรดินีน้ำแข็ง ท่านอยู่ที่นั่นหรือเปล่า หัวอยู่เฮาพยายามสื่อสารกับจักรพรรดินีน้ำแข็งในตัวของเขา ใช่ มีอะไรหรือไม่ เสียงของจักรพรรดินีน้ำแข็งดังขึ้นในตัวเขา หัวอยู่เฮากล่าวว่า ข้าจะเริ่มต้นสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้า เพื่อเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ ข้ากำลังคิดที่จะใช้วิธีเสริมหยินหยาง เพื่อให้บรรลุสิ่งนั้น ข้าอาจต้องรบกวนท่าน เพื่อช่วยในเรื่องนี้ นี่เป็นเพราะว่าร่างกายของข้า มีกระดูกวิญญาณลำตัวของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก และพลังของท่านแข็งแกร่งที่สุดในบริเวณหน้าอกของข้า ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ข้าวางแผนที่จะสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้า สำหรับแกนวิญญาณที่สองของข้า ข้าวางแผนที่จะใช้พลังวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูง เป็นพลังหลักในการสร้างมัน หากแผนของข้าประสบความสำเร็จ แกนวิญญาณแรกของข้าจะควบคุมพลังจิตวิญญาณของข้า ในขณะที่แกนวิญญาณที่สองของข้าจะควบคุมพลังวิญญาณของข้า แกนวิญญาณทั้งสองของข้าจะเสริมซึ่งกันและกัน และยอมให้ทั้งพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณสื่อสารกัน ทำให้เกิดการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบระหว่างพลังเหล่านี้ หลังจากได้ยินสิ่งที่หัวอยู่เฮาพูด จักรพรรดินีน้ำแข็งก็เงียบก่อนจะถอนหายใจ เธอพูดขึ้นว่า รู้ไหมว่ามันยากขนาดไหน หัวอยู่เฮากล่าวว่า ข้าไม่รู้ว่ามันจะยากแค่ไหน แต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ข้าวางแผนที่จะลองดู ท่านคิดว่าจะช่วยข้าได้หรือไม่ จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวว่าแน่นอน ข้าจะช่วยเจ้า ข้าต้องบอกว่าเจ้ามีพรสวรรค์และฉลาดมากจริงๆ เส้นทางที่เจ้าเลือกอาจเป็นวิธีที่รุนแรงที่สุดในบรรดาผู้ที่มีธาตุน้ำแข็งขั้นสูง หรือแม้แต่ในหมู่ผู้ฝึกฝนทั้งหมดในโลก วิธีการฝึกฝนที่รุนแรงเช่นนี้มักจะให้ศักยภาพที่ไม่รู้จบแก่เจ้า อะไรนะ หัวอยู่เฮาไม่ได้คาดหวังว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งจะสรรเสริญเขา หลังจากแสดงความสงสัยในโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จ จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวว่า ในโลกของสัตว์วิญญาณ ผู้ที่มีสติปัญญาที่แท้จริงและความสามารถอันทรงพลัง เลือกเส้นทางที่เจ้าวางแผนจะไป แต่ทว่ามีเพียงคนเดียวนั่นคือตี้เถียนที่ประสบความสำเร็จ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หัวอยู่เฮาตกใจกับคำพูดของเธอ หมายความว่าท่านได้ลองใช้วิธีนี้จริงๆหรือเปล่า จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวว่าไม่ ข้าไม่มีเงื่อนไขที่เหมาะสมที่จะลองทำสิ่งนี้ นี่เป็นเพราะว่าข้าไม่ได้บรรลุสิ่งที่เทียบเท่ากับระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดของมนุษย์ และไม่สามารถสร้างแกนวิญญาณที่สองของข้าได้แต่ทว่าจักรพรรดินีหิมะได้ลองมาก่อนจริงๆจักรพรรดินีหิมะหัวอยู่ห้าวอุทานด้วยความตื่นเต้น จากนั้นได้ยินเสียงของจักรพรรดินีหิมะพูดขึ้นว่าใช่ ข้าได้ลองมันมาก่อนถ้าข้าทำสำเร็จจริงๆข้าก็ไม่กลัวตี้เถียนเลยความสามารถของข้าอย่างน้อยก็ต้องพอๆกับเขาแต่ทว่าข้าล้มเหลวต้นกำเนิดของข้าได้รับความเสียหายอย่างหนักและข้าสูญเสียความสามารถในการผลักดันเพื่อพลังที่สูงขึ้นดังนั้นข้าทำได้แค่เลือกที่จะแปลงร่างเป็นตัวอ่อนซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าบังเอิญได้ประโยชน์จากมัน มาโยเฮาไม่ทราบว่าจักรพรรดินีหิมะมีชีวิตที่มีเหตุการณ์สำคัญก่อนที่จะพบเขา หลังจากได้ยินเรื่องราวของเธอเขาก็รู้สึกเบิกบานใจ หากจักรพรรดินีหิมะเคยลองมาก่อนเธอจะต้องมีประสบการณ์อันล้ำค่าตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญและมีค่าไปกว่าประสบการณ์ จักรพรรดินีหิมะกล่าวว่าข้าเคยลองมาก่อนดังนั้นข้ารู้ดีกว่าคนอื่นว่าเส้นทางนี้จะยากแค่ไหนตี้เถียนไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่นของเขาแข็งแกร่งกว่าของข้าแต่เนื่องจากร่างกายของราชามังกรดำตาสีทองแข็งแกร่งเพียงพอเพื่อให้วิธีการฝึกฝนเสริมหยินหยางสมบูรณ์เราต้องแยกพลังจิตวิญญาณและพลังวิญญาณออกให้หมดก่อนที่จะล้อมรวมเข้าด้วยกันอีกครั้งสิ่งนี้จะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างมหาศาลและจะต้องใช้การควบคุมในระดับที่เหลือเชื่อ พลังจิตวิญญาณปัจจุบันของเจ้าน่าจะเพียงพอสำหรับเจ้าที่จะปฏิบัติตาม เงื่อนไขที่สองแต่ทว่าเนื่องจากเจ้าเป็นเพียงมนุษย์ความแข็งแกร่งของร่างกายของเจ้าจึงไม่สามารถเทียบได้กับสัตว์วิญญาณของเรา เราในฐานะสัตว์วิญญาณเลือกที่จะไม่ใช้วิธีการฝึกฝนด้วยวิธีเสียงก้องเพราะโครงสร้างของร่างกายของเราไม่อนุญาตให้เราทำอย่างนั้นช่องทางหมุนเวียนโลหิตของเรานั้นสร้างขึ้นแตกต่างไปจากของเจ้าอย่างมากและเราไม่มีจุดตันเถียนที่ดีเช่นนั้น ดังนั้นเราจึงมีเพียงสองแห่งที่จะสร้างแกนวิญญาณของเราข้อจำกัดนี้เป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้และทั้งสองตำแหน่งนี้จะไม่ยอมให้มีวิธีเสียงก้องเกิดขึ้นสิ่งนี้บังคับให้เราเลือกวิธีการเสริมหยินหยางอยู่เฮา เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการทำสิ่งนี้จริงๆหากเจ้าล้มเหลวเจ้าจะต้องรับผลที่ร้ายแรงมากหัวอยู่เฮาตอบโดยไม่ลังเล ไม่เป็นไรข้าจะลองดู ถ้าข้าประสบความสำเร็จ เราจะสร้างรากฐานที่ดีสำหรับการพัฒนาสู่พระเจ้าในที่สุด ถ้าข้าล้มเหลว เขาหยุดชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่มากขึ้น ข้าจะไม่ล้มเหลวจนกว่าข้าจะตาย หากปราศจากความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่ มนุษย์จะมีโอกาสใดๆที่จะทำลายกำแพงแห่งความตายได้อย่างไร ความเงียบปกคลุมทั้งห้องขณะที่จักรพรรดินีหิมะและจักรพรรดินีน้ำแข็งเงียบไป หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดินีหิมะก็ตอบอย่างเคร่งขรึมว่าในกรณีนี้เราจะเดิมพันชีวิตของเรากับเจ้า พวกเราทั้งหกคนจะช่วยเจ้า ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะยังล้มเหลวได้ด้วยความช่วยเหลือทั้งหมดของเรา อยู่เฮาเพียงแค่มุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนของเจ้าเองในภายหลัง ไม่ต้องสนใจเราและสิ่งที่เราจะทำในภายหลัง เราจะทุ่มเทให้ดีที่สุดและไม่ทิ้งสิ่งที่เป็นอยู่ไว้ข้างหลัง ตกลง หัวอยู่เฮาพยักหน้าและหลับตา แทนที่จะเริ่มทันที หัวอยู่เฮาเริ่มปรับสภาพจิตใจของเขา ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เขาอยู่ในสภาพจิตใจที่ดีที่สุด เมื่อมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ดีเสมอที่จะอดทนและต้องแน่ใจว่าการเตรียมการทั้งหมดเป็นไปอย่างเหมาะสม ลำแสงเริ่มออกมาจากร่างกายของเขา คนแรกที่โผล่ออกมาจากร่างของเขาคือจักรพรรดินีหิมะ และจักรพรรดินีน้ำแข็ง พวกเขาเป็นสองจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาหกคน หลังจากนั้นหญ้าน้ำแข็งป่วยกักไปน้อย และหนอนน้ำแข็งนิมิตเป็นหาและหลีหยา ก็ปรากฏขึ้นทีละคน จิตวิญญาณทั้งหกรวมตัวกันรอบร่างของหัวอยู่เฮา จักรพรรดินีหิมะมองดูจิตวิญญาณอีกห้าดวงก่อนจะพูดขึ้นว่า ข้าเชื่อว่าพวกเจ้าคงเคยได้ยินสิ่งที่หัวอยู่เฮาพูด แม้ว่าการฝึกฝนแบบปิดนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเขา แต่ก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันสำหรับพวกเราทุกคน เราใช้ร่างกายของเขาเป็นรากฐานในการดำรงชีวิตต่อไป ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา พวกเราทุกคนก็จะเดือดร้อนเหมือนกัน ถ้าเขาทำสำเร็จ เราก็จะทำสำเร็จเช่นกัน ดังนั้น ข้าต้องการให้ทุกคนช่วยเขาเอาชนะความท้าทายนี้ ด้วยกำลังทั้งหมดด้วยกัน ไม่ต้องกังวลกับการใช้พลังของเรา เพราะเมื่อเขาประสบความสำเร็จ เขาจะสามารถใช้แกนวิญญาณใหม่ที่สร้างขึ้น จากวิธีการเสริมหยินหยางเพื่อประโยชน์ของเรา นอกจากนี้ ตามที่เขาพูดไปแล้ว ความสำเร็จของเขาจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการเดินทางของเรา เพื่อเป็นพระเจ้ากับเขา นี่เป็นเป้าหมายร่วมกันที่เราทุกคนมีร่วมกัน หลังจากกลายเป็นจิตวิญญาณของเขา จิตวิญญาณอีกห้าดวงพยักหน้าพร้อมกันหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหารู้สึกตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดขณะที่เขาพูดว่าเยี่ยมมากข้ารอวันนี้มานานแล้วตอนนี้อยู่เฮ้ากำลังจะก้าวไปสู่ทิศทางนั้นในที่สุดข้าจะสนับสนุนเขาด้วยชีวิตของข้าอย่างแน่นอน จักรพรรดินีน้ำแข็งเหลือบมองเขาแล้วพูดว่า นิมิตเวหาข้าต้องเตือนเจ้าอย่าใช้พลังทั้งหมดของเจ้าเพื่อช่วยเขาเจ้าล้อมรวมต้นกำเนิดของเจ้ากับเขาเพื่อไม่ให้เสียเวลาข้าต้องการให้เจ้าลดพลังลงเล็กน้อยในครั้งนี้ไว้วางใจเราเราทำได้ หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดินีน้ำแข็งเขามองไปที่จักรพรรดินีน้ำแข็งเพียงเพื่อจะเห็นเธอหันหลังกลับทันที จักรพรรดินีหิมะรู้สึกหงุดหงิดกับการกระทำของเขาขณะที่เธอพูดว่า เจ้ากำลังดูอะไรอยู่เธอเป็นห่วงเจ้าเท่านั้นไม่พอหรือ ร่างของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาเริ่มสั่นแต่เขาไม่ได้หยอกล้อใครด้วยคำพูดของเขาเขาเพียงพยักหน้ายอมรับคำพูดของจักรพรรดินีหิมะ ย่าน้ำแข็งป่วยกักเขย่าใบไม้เบาๆเพื่อแสดงการสนับสนุนในบรรดาจิตวิญญาณทั้งหกนั้นมันอาจจะอ่อนแอที่สุด จักรพรรดินีหิมะกล่าวต่อแกนวิญญาณใหม่ที่หัวอยู่เฮ้าวางแผนที่จะสร้างด้วยวิธีการเสริมหยินหยางจะเป็นประเภทธาตุน้ำแข็งขั้นสูงภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เราจะต้องใช้พลังงานธาตุน้ำแข็งขั้นสูงจำนวนมหาศาลหลี่หยาข้าต้องการให้เจ้าช่วยอยู่เฮ้าเพื่อทำให้แกนวิญญาณจิตวิญญาณมีเสถียรภาพในจิตวิญญาณของเขาหากจำเป็นให้ชะลอการแทรกแซงของเรา หลี่หยาพยักหน้าแม้ว่าเธอจะเข้าร่วมได้ไม่นานนักในฐานะองค์หญิงเงือกเธอก็มีปัญญาที่เหนือมนุษย์ทั่วไปเธอเข้าใจแรงโน้มถ่วงของสถานการณ์โดยธรรมชาติจักรพรรดินีหิมะยังคงมอบหมายงานต่อไปในขณะที่เธอประกาศ นิมิตเวหาเจ้าจะช่วยหลี่หยาเนื่องจากต้นกำเนิดของเจ้าถูกหลอมรวมเข้ากับเขามันจะง่ายกว่าสำหรับเจ้าในการช่วยประสานงานสิ่งต่างๆที่นั่น ในขณะเดียวกันข้าต้องการให้เจ้าคอยดูสถานการณ์ร่างกายของเขาเราต้องไม่ปล่อยให้ร่างกายของเขาล้มเหลวเจ้าเข้าใจไหม หนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาพยักหน้า จักรพรรดินีหิมะยกมือของจักรพรรดินีน้ำแข็งและกล่าวว่า จักรพรรดินีน้ำแข็งจะเป็นแกนหลักในความพยายามของเราในวันนี้นี่เป็นเพราะว่าหัวอยู่เฮาวางแผนที่จะสร้างแกนวิญญาณของเขาที่บริเวณหน้าอกของเขา ซึ่งเป็นบริเวณที่มีกระดูกวิญญาณลำตัวของจักรพรรดินีน้ำแข็งในขณะที่ข้าจะช่วยจักรพรรดินีน้ำแข็งข้าต้องการให้ไปน้อยและป่วยกักเข้าร่วมเพราะพวกเราทั้งสี่คนมีพลังวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงเราจะทำงานร่วมกันเพื่อช่วยหัวอยู่เฮาในการสร้างแกนวิญญาณของเขาป่วยกักเจ้าจะรับผิดชอบในการรักษาเสถียรภาพของกระบวนการไปน้อยเจ้าจะปกป้องร่างกายของอยู่เฮาในขณะที่เราสร้างแกนวิญญาณ จักรพรรดินีน้ำแข็งและข้าจะย้ายพลังวิญญาณของเขาไปที่หน้าอกของเขา รับทราบ จิตวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงทั้งสามตอบพร้อมกัน เพียงไม่กี่คำพูดจักรพรรดินีหิมะก็สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง จักรพรรดินีหิมะมองดูจิตวิญญาณอีกห้าดวงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะกล่าวว่า เราต้องทำให้มันประสบความสำเร็จเราต้องร่วมมือกันทำให้มันเกิดขึ้น ตกลงจิตวิญญาณทั้งห้าส่งเสียงเชียร์ จักรพรรดินีหิมะมาที่ด้านข้างของหัวอยู่เฮาและตบไหล่เบาๆขอบคุณมากจักรพรรดินีหิมะ หัวอยู่เฮาได้ยินการสนทนาทั้งหมดระหว่างจิตวิญญาณทั้งหกของเขาเมื่อเขาลืมตาขึ้นก็สามารถมองเห็นหมอกที่แผ่ซ่านอยู่ภายในรูม่านตาของเขาจักรพรรดินีหิมะยิ้มและพูดว่าเจ้าขอบคุณข้าเรื่องอะไรร่างกายของเจ้าไม่ได้เป็นเพียงของเจ้าอีกต่อไป ตอนนี้มันเป็นของเราทุกคนถ้าพวกเราทั้งเจ็ดคนทุ่มเทกับงานนี้ข้ามั่นใจว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แต่ทว่าก่อนที่เจ้าจะเริ่มเราขอแนะนำให้เจ้านำมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตกลับมาพลังงานชีวิตจำนวนมากมายควรเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าก่อนหน้านี้เมื่อตี้เถียนสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขาด้วยวิธีการเสริมหยินหยางเขาทำมันใกล้ทะเลสาบแห่งชีวิตซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานชีวิตข้าเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนดวงตาของหัวอยู่เฮาเป็นประกายหลังจากได้ยินคำแนะนำของเธอถูกต้อง ข้าลืมเรื่องมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตไปได้อย่างไร ตอนนี้อาจารย์เสี่ยวหยาเริ่มฟื้นตัวแล้วเธอก็จะไม่มีประโยชน์อะไรกับมันแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับข้าหัวอยู่เฮากระโดดลงจากม้านั่งทันทีและวิ่งออกไปหาถังหยาจิตวิญญาณทั้งหกอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่แทนที่จะติดตามเขา ท้ายที่สุดเขาจะอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่เป็นไรสำหรับพวกเขาที่จะห่างเขาชั่วขณะหนึ่งจักรพรรดินีหิมะกระซิบที่หูของจักรพรรดินีน้ำแข็งหลังจากได้ยินสิ่งที่เธอพูดใบหน้าของจักรพรรดินีน้ำแข็งก็เผยความไม่เชื่อ เธอหันไปมองที่จักรพรรดินีหิมะและพูดว่า เจ้า จักรพรรดินีหิมะยิ้มเมื่อดวงตาของเธอแสดงความภาคภูมิใจที่เธอมีในใจถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในตอนนั้นแต่ข้าต้องช่วยให้อยู่เฮาประสบความสำเร็จในทุกวิถีทาง จักรพรรดินีน้ำแข็งพยักหน้าเบาๆจักรพรรดินีหิมะข้าเข้าใจแล้ว จักรพรรดินีหิมะเริ่มหน้าแดงเข้าใจอะไร จักรพรรดินีน้ำแข็งหัวเราะออกมาข้าจะไม่พูดในสิ่งที่ข้าเข้าใจ ขณะที่พวกเขากำลังสนทนากัน หัวหยงเฮาก็กลับมาพร้อมกับมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิต เนื่องจากมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตได้ดูดซับชีวิตทองคำที่เต่าสีทองปล่อยออกมาจากมัน มีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตตอนนี้จึงกลายเป็นดาบผู้พิทักษ์แห่งชีวิต รูปร่างสีเขียวหยกของมันแผ่พลังงานชีวิตที่หนาแน่น หลังจากที่หัวหยงเฮาปิดประตู ห้องปฏิบัติการทั้งหมดก็เต็มไปด้วยพลังชีวิตที่หนาแน่นที่แผ่ออกมาจากดาบ แม้ว่าพลังงานชีวิตจะเป็นประโยชน์สำหรับหัวหยูเฮาเป็นหลัก แต่ก็สามารถหล่อเลี้ยงความรู้สึกทางจิตวิญญาณของจิตวิญญาณทั้งหกได้ ใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความพึงพอใจ จักรพรรดินีหิมะพยักหน้าไปทางหัวอยู่เฮาและกล่าวว่า มาเตรียมตัวกันเถอะ ข้าจะแบ่งปันประสบการณ์ของข้ากับเจ้า เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดแบบเดียวกับที่ข้าทำ เจ้าแค่ต้องทำตามที่ข้าพูด ตกลง หัวอยู่เฮาเสร็จสิ้นการเตรียมจิตใจของเขาแล้ว เขาอยู่ในรูปแบบที่ดีที่สุดของเขา ในขณะที่ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังงานชีวิตที่หนาแน่น ที่ปล่อยออกมาจากดาบผู้พิทักษ์แห่งชีวิต หลังจากนั่งขัดสมาธิแล้วหัวอยู่เฮาก็วางดาบผู้พิทักษ์แห่งชีวิตไว้บนเข่าของเขา เขาหลับตาและปล่อยให้พลังวิญญาณไหลเวียน ผ่านเส้นทางการไหลเวียนของเทคนิคกำลังภายในเฉียนเทียน หัวอยู่เฮาติดอยู่ที่อันดับ แปดสิบเก้า เป็นเวลานานพอสมควร แม้ว่าเขาจะไม่สามารถฝ่าฟันผ่าอุปสรรคไปได้ เขาก็ไม่หยุดฝึกฝนกับทางโอโถงดังนั้น เขาจึงมีพลังวิญญาณมากมาย หลังจากเริ่มหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขา ร่างกายของหัวโยเฮาดูเหมือนจะมีคลื่นขนาดใหญ่ ซึ่งไหลผ่านเขา พลังวิญญาณของเขามีความหนืดสูง และมีเนื้อสัมผัสที่แน่นมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ